น้ำมันเชื้อเพลิงสูงสุดหกสิบหกจุดเจ็ดกิโลเมตรต่อลิตรทดสอบภายใต้มาตรฐานไอเสียระดับเจ็ดโดยสถาบันยานยนต์
สวัสดีสมาชิกชมรมคนชอบ Suzuki ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้เราอยู่ที่บูธ Suzuki ในงาน Thailand International Motor Expo สองพันยี่สิบสาม นะครับ
เชิญพบกับ เซอร์ไพรส์สุดพิเศษจาก Suzuki
Impact Challenger Hall เมืองทองธานีวันสุดท้ายนะครับ
กับการกลับมาอย่างยิ่งใหญ่
วันนี้วันที่สิบเอ็ดธันวาคม
ฉลองครบรอบยี่สิบห้าปี
สองพันห้าร้อยหกสิบหกนั่นเอง
เจ้าของสถิติ Guinness World Record
และรุ่นที่ผมจะมาดูนะครับคือ Suzuki Avenis หนึ่งสองห้า
รถจักรยานยนต์คันแรกของโลก ที่ทำความเร็วเกินสามร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง
คันนี้คันเดียวเท่านั้นนะครับ
และสามารถทำความเร็ว
โดยสิ่งที่สงสัยมาโดยตลอดนะครับสำหรับ Avenis หนึ่งสองห้า
ตั้งแต่ศูนย์ถึงร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงเพียงสามจุดสองวินาที
คันนี้คือเรื่องของการเปิดฝาถังน้ำมันนั่นเองนะครับ
New Suzuki Hayabusa
และหลายๆคนมักจะถามว่าเจ้าช่องเติมน้ำมันที่วางไว้ตรงนี้เนี่ย
twenty-five Anniversary Limited Edition
เวลาถ้าเราติด rack แล้วเราจะทำยังไงก็ดูเลยครับมันมี
ที่มีเพียงเก้าคันในประเทศเท่านั้น พร้อมแล้ว
rack เฉพาะของรุ่นนี้นะครับซึ่งราคาที่ผมเคยเห็นขายกันในกลุ่มเนี่ย rack ตัวนี้อยู่ที่ประมาณ
ที่จะมาตอบสนองการขับขี่ของคุณ อย่างไร้ขีดจำกัดภายในบูธ Suzuki
สองพันบาทนะ
แห่งนี้
พอมาดูตรงด้านท้ายเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้ จะเรียกว่ามันเป็น rack ที่เว้นช่องเติมน้ำมันไว้ให้ก็ได้นะครับ คือเราก็ต้องใช้ rack เฉพาะตัวเนาะ หากว่าเราอยากติด rack จริงๆนะครับ แต่ถ้าไปหา rack ข้างนอกเนี่ยก็ต้องเลือกดูนะ ว่ามันไปบังรูเติมน้ำมันหรือเปล่า โดยรอบนี้ที่มาโชว์นะครับ เขาก็เอาสีสันที่แตกต่างจากรอบที่แล้วมาด้วยนะครับ ซึ่งรถเหล่านี้นะครับก็ขายจริงในบ้านเราแล้วนะครับสำหรับท่านที่สนใจก็ไปหาตำกันได้นะครับ ที่ตัวแทน Suzuki ใกล้บ้านนะ วัสดุอุปกรณ์ก็ค่อนข้างดีครับ อยากให้ลองสัมผัสดูนะ พวกสวิตช์พวกอะไรก็ครบๆเลย ตัวหน้าปัดเรือนไมล์ก็เป็น Full Digital ด้วยนะ ก็ถือว่าให้มาครบอยู่ พักเท้าด้านหลังนะครับ ค่อนข้างดูแข็งแรงเลยนะครับ เสียงใช้ได้อยู่นะ ผมชอบแก๊กๆแบบนี้นะ มีคันสตาร์ทให้ด้วยนะ เออทำเป็นเล่นไปนะครับสำหรับสายใช้งานเนี่ยผมว่ามันก็ได้แหละ ถ้าคุณไม่ได้มองถึงข้อเปรียบเทียบกับรุ่นอื่นๆนะครับ ผมคิดว่าถ้ามันเปรียบเทียบกับตัวมันเองเนี่ย มันก็เป็นหนึ่งในรถที่น่าซื้อเหมือนกันนะครับ มา มาดูตัวแต่งสีส้มตรงนี้บ้างดีกว่านะครับ นี่นะ พวกล้อแม็กพวกอะไรก็ทำสีนะครับ ปั๊มบนเนี่ยก็เป็นปั๊มแต่งนะครับ ก็ดูสวยดีนะ อันนี้เขาน่าจะแต่งไว้สำหรับโชว์ว่า Avenis เนี่ยก็เป็นรถแว้นได้เหมือนกันนะ อารมณ์แบบรถแม่บ้านรถพ่อบ้านแว้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ พวกปั๊มล่างพวกจานเบรกเนี่ยก็ตัวแต่งหมดเลยเนาะ แต่ว่าสีสันตัวรถเนี่ยคือสีเดิมๆจากโรงงานนะครับ ไม่ได้เป็นสีแต่งสีทำพิเศษนะ สีนี้มีขายจริงนะครับ พวกปลอกแฮนด์ประกับแฮนด์นะครับก็ของโดมิโนนะครับ สีส้มนะ แล้วก็เบาะเนี่ยเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับ อันนี้เป็นตัวแต่งนะครับ มันก็จะดูแปลกตากว่าตัวขายจริงเล็กน้อยนะครับสำหรับใครที่อยากเอาไปแต่งเนี่ยก็มีแนวทางให้ดูนะว่าแต่งได้ประมาณนี้นะอะไรอย่างเงี้ย ก็ลองดูแล้วกันเนาะ แต่จริงๆผมว่าแต่งกับไม่แต่งมันก็คล้ายๆกันนะครับ ไฟด้านหลังนะครับ ก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ตัวถังน้ำมันก็อย่างที่เห็นเลยว่ามันจะอยู่ด้านหลัง เอาจริงๆมันก็ดูเท่นะสำหรับบางคนที่อาจจะชอบความอินดี้แล้วไม่ได้คิดว่าจะติด rack ท้ายอะไรเงี้ย ผมคิดว่ามันก็ดูใช้ได้อยู่นะครับ ก็โดยภาพรวมก็ประมาณนี้ครับ เอ่ หน้าตาของตัวรถก็ดูสวยงามตามที่เห็นนี้เลยนะครับ ซึ่งหลายๆคนมักจะให้ฉายามันนะครับว่าเป็น donkey นะมาสคอตของ Avenis มันก็เลยกลายเป็นเจ้าลาหน้าตาน่ารักแบบนี้นะครับ ดูดิ น่ารักไหมเออ นะครับ มีมัสคอต มีหัว ลาวางอยู่กลายเป็นแบบเออของเล่นไปแล้วอ่ะ เออ ก่อนหน้านี้หลายๆคนแบบแซวโอ้ย เป็น donkey เป็นลา กลายเป็นว่าแม่ง Suzuki ก็บ้าจริงครับ เอาลามาเป็นมัสคอต เออ ผมชอบนะอันเนี้ย มันก็เลยกลายเป็นว่าเออ มันก็ดูโดดเด่นดีครับ และตัวรถจริงๆอ่ะ ต้องให้เห็นตัวจริงๆนะ มันไม่ได้ขี้เหร่ขนาดนั้นนะครับ ผมว่ามันมันได้อยู่นะสำหรับทรงรถ แต่ว่ามันแล้วแต่ว่าคุณจะชอบมันหรือเปล่าก็เท่านั้นเองครับ อย่างถ้าให้ผมเลือกซื้อเนี่ย ผมก็เลือกซื้อสีขาวนะครับ เป็นสีที่ดูสวยดีนะครับ ดูสะอาดตาดีนะ แล้วก็ดูหรูหราพรีเมียมดีด้วยนะครับ พวกอุปกรณ์พวกสวิตช์ต่างๆ ก็ตามที่เห็นนี้เลยนะครับ เก๊ะใส่ของก็มีให้ตรงนี้เนาะ ใส่อะไรได้เล็กๆน้อยๆ คือถ้ายกไปเปรียบเทียบกับรุ่นอื่นๆ ที่มีฟังก์ชันเหนือกว่าเนี่ยอาจจะยากหน่อยนะ อย่างกุญแจ keyless กุญแจรีโมทก็ไม่ได้มีมาให้นะครับ U-Box เองก็ไม่ได้ใหญ่เวอร์ เท่ากับรุ่นอื่นๆ ที่อยู่ในพิกัดใกล้เคียงกันนะครับ พูดถึง U-Box แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิด U-Box ให้ดูแล้วกัน เอาคันไหนดีวะ เอาคันนี้ดีกว่า คันส้มก็แล้วกันครับ เดี๋ยวผมเปิด U-Box ให้ดูนะจ๊ะ นี่ อืม บิดอย่างนี้นะครับ เป็นกุญแจไขนะ บิดไปทางซ้าย เปิดได้เลย นี่นะครับ U-Box ก็ประมาณนี้นะครับ มันจะติดตรงนี้นิดนึงนะ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกถังน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยแหละมั้ง นะครับ แล้วก็ได้อยู่นิดหน่อยนะครับ ด้านใน ก็พอเก็บหมวกกันน็อกได้นะครับ แต่ว่าถามว่าใหญ่เบิ่มๆคือลือไหมก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นนะครับ แต่ว่ามันก็น่าจะเพียงพอกับการใช้งานสำหรับรถไซส์นี้แล้วล่ะ เอาเป็นว่าสำหรับคนที่ชอบนะครับ ก็ลองไปสัมผัสตัวจริงกันได้นะครับ เผื่อว่าจะถูกใจเนาะ สุดท้ายคือเรื่องของราคานะครับ Avenis หนึ่งสองห้า คันนี้มีราคาอยู่ที่ หกหมื่นสี่พัน บาทนะครับ สำหรับราคานี้หลายๆคนอาจจะมองว่าแพง หรือบางคนอาจจะมองว่าคุ้มค่า มันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลนะครับ ว่าเขาเอาไปเทียบกับอะไร